สุดช็อกนี่คือคำเตือนสำหรับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะขอให้ตั้งสติและเปิดใจรับฟังให้ดีเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณเป็นการพลิกชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือที่ฟ้าดินกำลังจะประทานพรให้คุณอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและขอสวัสดีเป็นพิเศษถึงพี่น้องชาวราศีมังกรผู้เป็นนักสู้ตัวจริงทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะเชื่อเถอะค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกดเข้ามาเจอคลิปนี้แต่มันคือแรงดึงดูดแห่งโชคชะตาที่นำพาคุณมาเพื่อรับสารสำคัญที่สุดในวันนี้ค่ะ สำหรับชาวมังกรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักสู้ที่แบกภาระทุกอย่างไว้บนบ่ามาตลอดที่เหนื่อยที่ท้อที่รู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยมีใครมองเห็นวันนี้ค่ะวันนี้ฟ้าดินมีตาและความอดทนและความดีงามทั้งหมดที่คุณได้สร้างสมมากำลังจะส่งผลกลับมาให้คุณแบบทบต้นทบดอก การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้มีจุดศูนย์กลางมาจากพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าท่านจะเคารพบูชาองค์เทพเทวดาองค์ไหนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามณบัดนี้ท่านกำลังจะเปิดทางสว่างเปิดประตูคลังสมบัติและดลบันดาลโชคครั้งประวัติศาสตร์ให้กับชาวราศีมังกรที่เชื่อมั่นและศรัทธาอย่างสุดหัวใจ ดวงด้านโชคลาภของคุณกำลังจะพุ่งทะยานชนิดที่ฉุดไม่อยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือดวงทางด้านการเงินที่จะกลับมาเฟื่องฟูอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนปัญหาหนี้สินจะถูกปลดเปลื้องคุณมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่แบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ฟังให้ชัดๆนะคะคุณมีเกณฑ์สูงมากที่จะถูกหวยรวยทรัพย์แบบไม่คาดคิดคาดฝันโชคใหญ่กำลังจะหล่นทับคุณแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเงินหนึ่งแสนบาทหรืออาจจะทะยานไปถึงหนึ่งล้านบาทกำลังจะเดินทางมาหาคุณ เงินล้านที่เคยเห็นแต่ในฝันกำลังจะกลายเป็นความจริงให้คุณได้จับต้องมันคือปาฏิหาริย์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้เป็นรางวัลชีวิตสำหรับความอดทนของคุณค่ะ และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่าต้องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนเป็นพิเศษเลขนำโชคของคุณมาจากไหนหรือมีเคล็ดลับอะไรที่จะเร่งให้โชคลาภนี้มาถึงคุณเร็วที่สุด ดิฉันขอกำลังใจจากทุกท่านที่น่ารักสักเล็กน้อยได้ไหมคะเพื่อเป็นค่าครูและเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมงานของเราทุกคนช่วยกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าท่านคิดว่าคำทำนายนี้จะเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรคนอื่นๆช่วยเมตตากดแชร์ออกไปให้พวกเขาได้รับรู้ข่าวดีนี้ด้วยกันนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกช่วยกดติดตามช่องของเราไว้และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปคำทำนายดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบนี้อีก และสำหรับท่านใดที่เมตตาอยากจะสนับสนุนการทำงานของพวกเราเป็นพิเศษหรืออยากจะร่วมทำบุญใหญ่ไปกับเราท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือขอบคุณพิเศษที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนของท่านเปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่ทำให้เรามีพลังสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปค่ะ เอาล่ะค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆพลังใจเลยนะคะตอนนี้ถ้าจิตของคุณพร้อมกายของคุณพร้อมที่จะไปรับฟังคำทำนายฉบับเต็มและเคล็ดลับการเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของชาวราศีมังกรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีมังกรทุกท่านคะเรื่องการเงินถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่คุณแบกรับและต่อสู้มาโดยตลอดด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณที่ผ่านมาจึงเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านบททดสอบที่แสนหนักหน่วงเงินทองหามาได้ก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปตลอดเวลาแต่ดิฉันขอบอกข่าวดีนะตรงนี้เลยว่าวงจรแห่งความเหนื่อยยากนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะบัดนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและการสนับสนุนได้โคจรเข้ามาสู่ภพการเงินของท่านอย่างเต็มกำลังส่งผลให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด รายรับจะไม่ได้มาจากช่องทางเดิมๆเพียงทางเดียวอีกต่อไปแต่จะมีรายได้พิเศษจากงานเสริมจากการลงทุนหรือจากช่องทางใหม่ๆที่คุณคาดไม่ถึงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องหนี้สินที่เคยเป็นเหมือนเงาตามตัวจะเริ่มคลี่คลายคุณจะมีความสามารถในการชำระหนี้และปลดเปลื้องภาระต่างๆได้สำเร็จที่สำคัญที่สุดคือเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่นั้นปรากฏชัดเจนอย่างยิ่งค่ะเงินก้อนนี้อาจจะมาจากการขายทรัพย์สินมรดกหรือการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีตผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนทางการเงินอย่างเต็มที่ ตามหลักของอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เมื่อดาวการเงินสว่างไสวเช่นนี้ต้องขอบอกเลยว่าฟันธงเข้าว่าชาวราศีมังกรกำลังจะหลุดพ้นจากความฝืดเคืองทางการเงินอย่างถาวรคุณจะกลับมามีความมั่นคงสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวและวางหลักฐานชีวิตให้กับครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบขอเพียงบริหารเงินที่ได้มาอย่างมีสติแล้วความมั่งคั่งนี้จะอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนานค่ะ สอง ด้านการงาน ในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีมังกรคือที่สุดของความอดทนและความรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะที่ผ่านมาคุณทำงานหนักเหมือนปิดทองหลังพระทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าแต่จังหวะนี้เป็นต้นไปแสงสปอตไลท์กำลังจะส่องมาที่คุณอย่างเต็มที่ค่ะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งเกียรติยศและตำแหน่งได้โคจรมาทำมุมส่งเสริมกับดวงชะตาของคุณทำให้ผลงานที่เคยถูกมองข้ามจะกลับมาโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้บังคับบัญชาและผู้มีอำนาจ สำหรับท่านที่ทำงานประจำมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่จะสร้างชื่อเสียงให้คุณไปอีกยาวนานศัตรูในที่ทำงานหรือคนที่เคยอิจฉาริษยาคุณจะแพ้ภัยตัวเองไปอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายลงอย่างง่ายดายสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นี่คือจังหวะทองที่คุณจะได้งานในองค์กรที่ใหญ่ขึ้นมั่นคงขึ้นและให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นอย่างน่าพอใจ ในมุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาราศีมังกรถือเป็นราศีที่ดวงการงานกลับมาเฉิดฉายอย่างเต็มภาคภูมิค่าความเหนื่อยยากทั้งหมดที่ผ่านมาจะแปรเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคาดฝันไว้ขอให้คุณมุ่งมั่นทำงานต่อไปด้วยความซื่อสัตย์และความสามารถที่คุณมีแล้วความก้าวหน้าจะมาหาคุณเองดังนั้นเรื่องการงานฟันธง ได้เลยว่าชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จอย่างสูงมีตำแหน่งที่มั่นคงและได้รับการยอมรับนับถืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ สาม ด้านโชคลาภ มาถึงเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะชาวราศีมังกรอาจจะไม่ใช่ราศีที่เชื่อเรื่องโชคช่วยมากนักเพราะคุณเชื่อในสองมือของตัวเองมาตลอด แต่ดิฉันอยากจะบอกว่าในช่วงเวลานี้พลังแห่งดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโชคก้อนใหญ่ให้คุณอย่างที่คุณปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะดาวพฤหัสบดีและพระราหูได้โคจรมาทำมุมที่ส่งผลดีอย่างยิ่งในเรื่องของลาภผลที่ไม่คาดฝัน โชคลาภของคุณจะไม่ได้มาในรูปแบบของการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวแต่จะมาในลักษณะของลาภลอยค่ะคุณอาจจะได้รับมรดกตกทอดโดยไม่คาดคิดได้รับของขวัญล้ำค่าจากผู้ใหญ่ที่เมตตาหรืออาจจะได้รับการเสนอโอกาสทางธุรกิจที่สามารถสร้างเงินมหาศาลให้กับคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาโดยเฉพาะเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลจะให้คุณอย่างเต็มที่ เซนส์หรือลางสังหรณ์ของคุณในช่วงนี้จะแม่นยำเป็นพิเศษหากรู้สึกเอะใจกับตัวเลขใดหรือฝันเห็นเหตุการณ์แปลกๆขอให้จดจำไว้ให้ดีเพราะนั่นอาจเป็นกุญแจนำทางไปสู่โชคลาภก้อนโตเข้าพลังบุญเก่าที่คุณเคยสร้างสมมาจะส่งผลกลับมาอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ ดังนั้นอาจารย์ลักษณ์ขอฟันธง เลยว่าประตูแห่งโชคลาภของชาวราศีมังกรได้เปิดออกแล้วอย่างเป็นทางการขอให้ทำตัวให้พร้อมรับทำจิตใจให้เบิกบานแล้วคุณจะได้รับโชคดีอย่างแน่นอนค่ะ สี่ ด้านความรัก ในด้านของความรักชาวราศีมังกรมักจะทุ่มเทให้กับเรื่องงานและครอบครัวจนบางครั้งอาจจะละเลยเรื่องของหัวใจไปบ้าง แต่ในช่วงนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขกำลังจะโคจรเข้ามามอบความหวานชื่นให้กับชีวิตรักของคุณอย่างเต็มที่ค่าเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ภายในของคุณจะเปล่งประกายออกมาทำให้คุณดูน่าสนใจและน่าเข้าหามากขึ้นเป็นพิเศษ สำหรับคนโสดเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะเพราะคุณมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่ดีและมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงหรือเป็นนักธุรกิจที่มีฐานะดีการพบเจอกันอาจจะมาจากแวดวงการทำงานหรือการแนะนำของผู้ใหญ่เป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วและจริงจังนำไปสู่การสร้างครอบครัวที่อบอุ่นในอนาคต ส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดหรือจืดชืดเพราะภาระหน้าที่ต่างๆจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นปรับความเข้าใจในเรื่องที่เคยขัดแย้งปัญหาเก่าๆจะถูกลืมเลือนไปและจะถูกแทนที่ด้วยความรักและความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมบางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องการวางแผนแต่งงานหรือการมีทายาทเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นเรื่องของหัวใจฟันธงได้เลยว่าชาวราศีมังกรจะพบกับความสุขและความสมหวังในความรักอย่างแน่นอนค่ะ ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นเจ้าของกิจการหรือกำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองนี่คือช่วงเวลาที่ฟ้าประทานโอกาสที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้วค่ะด้วยพื้นฐานที่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงและมีการวางแผนที่ดีเยี่ยมอยู่แล้วเมื่อประกอบกับดวงดาวที่โคจรมาส่งเสริมจะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาและการค้าขายจะช่วยให้คุณสามารถปิดดีลใหญ่ๆได้สำเร็จการต่อรองเป็นไปอย่างราบรื่นและได้เปรียบ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างสินค้าเกษตรกรรมหรือธุรกิจที่ต้องติดต่อกับหน่วยงานราชการจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณหรือการให้บริการที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือก็จะรุ่งเรืองมากเช่นกันคุณจะได้รับ connection ใหม่ๆที่ดีมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้านเงินทุนหรือได้พบหุ้นส่วนที่จะมาช่วยส่งเสริมให้กิจการของคุณขยายตัวไปได้อย่างรวดเร็ว อุปสรรคที่เคยติดขัดจะถูกแก้ไขปัญหาคู่แข่งจะเบาบางลงนี่คือจังหวะที่คุณควรจะกล้าคิดกล้าทำและกล้าที่จะลงทุนเพื่อขยายอาณาจักรธุรกิจของคุณให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก ดังนั้นสำหรับนักธุรกิจชาวราศีมังกรฟันธง เลยค่ะว่ากิจการของคุณจะก้าวหน้ามั่นคงและสร้างผลกำไรให้คุณอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะ หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน และแล้วก็มาถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับเกณฑ์การถูกหวยรวยเงินล้านของชาวราศีมังกรดิฉันขอยืนยันตามหลักโหราศาสตร์ว่านี่คือช่วงเวลาที่ดวงดาวแห่งโชคลาภจากการเสี่ยงโชคของคุณทำงานอย่างเข้มข้นที่สุดในรอบหลายสิบปี ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากการที่พระราหูเจ้าแห่งการพลิกชะตาและโชคลาภที่ไม่คาดฝันได้โคจรมาทำมุมที่ให้คุณประโยชน์สูงสุดกับดวงชะตาของคุณ เมื่อพระราหูประทานพรนั่นหมายถึงโอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ชนิดที่เรียกว่ารวยฟ้าผ่ามีความเป็นไปได้สูงมากค่ะเกณฑ์การถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งมีความชัดเจนอย่างยิ่งขอให้คุณสังเกตสิ่งรอบตัวให้ดีตัวเลขนำโชคของคุณอาจจะไม่ได้มาจากที่ไหนไกลแต่อาจจะมาจากเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถที่ใช้เป็นประจำอายุของบุพการีหรือตัวเลขที่ปรากฏขึ้นซ้ำๆในความฝันสิ่งเหล่านี้คือสารจากเบื้องบนที่ส่งมาถึงคุณโดยตรง พลังแห่งบุญกุศลที่คุณได้ทำมาโดยเฉพาะการทำบุญกับโรงพยาบาลการบริจาคโลงศพหรือการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจะเป็นตัวเร่งให้โชคลาภนี้มาถึงเร็วขึ้นและใหญ่ขึ้นค่ะ ดังนั้นอาจารย์ลักษณ์ฝากมาย้ำและฟันธงอย่างหนักแน่นว่าชาวราศีมังกรมีสิทธิ์จะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านคนต่อไปขอให้เสี่ยงโชคอย่างมีสติและเมื่อได้รับโชคแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญต่อยอดแล้วความร่ำรวยจะอยู่กับคุณอย่างยั่งยืนค่ะ เจ็ด ด้านชีวิต เมื่อมองภาพรวมของชีวิตชาวราศีมังกรนี่คือช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากความเหนื่อยยากทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณได้สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่และหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งและอดทนและบัดนี้การโคจรของดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนการมอบรางวัลเกียรติยศให้กับชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบสุขและความมั่นคงอย่างแท้จริงปัญหาที่เคยรุมเร้าจะค่อยๆคลี่คลายไปทีละเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เคยย่ำแย่จะกลับมาแข็งแรงสดใสขึ้นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและคนรอบข้างจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกว่าภาระที่เคยแบกไว้บนบ่านั้นเบาลงและมีเวลาที่จะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างสมดุลได้ทำในสิ่งที่รักและได้พักผ่อนอย่างที่ควรจะเป็นนี่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกคุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังบวกมีความสุขและเป็นที่รักของทุกคนรอบข้างชีวิตของคุณจะเปลี่ยนจากช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ดิ้นรนไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและความสมบูรณ์พูนสุข ดังนั้นภาพรวมชีวิตของชาวราศีมังกรนับจากนี้ฟันธง ได้เลยว่าจะเป็นชีวิตที่ดีขึ้นในทุกมิติมีความสุขและความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอนค่ะ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงหรือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตชาวราศีมังกรกำลังอยู่ในจุดที่ได้เปรียบอย่างมากค่ะสัญชาตญาณและความรอบคอบที่คุณมีเป็นทุนเดิมเมื่อรวมกับอิทธิพลของพระราหูที่มอบโชคและดาวพฤหัสบดีที่มอบสติปัญญาจะทำให้การตัดสินใจของคุณในช่วงนี้เฉียบคมและถูกต้องแม่นยำอย่างน่าทึ่ง นี่เป็นจังหวะที่ดีอย่างยิ่งสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นตลาดหุ้นกองทุนรวมหรือการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆที่คุณมองเห็นศักยภาพคุณจะมีความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามและกล้าที่จะตัดสินใจในจังหวะที่เหมาะสมซึ่งจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่งอกงามเกินความคาดหมาย อย่างไรก็ตามการเสี่ยงโชคชะตานี้ไม่ใช่การพนันแบบไร้ทิศทางนะคะแต่เป็นการเสี่ยงบนพื้นฐานของข้อมูลและความเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองหากมีโครงการใหญ่ในใจที่อยากจะทำมานานไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านหลังใหญ่การขยายธุรกิจไปต่างประเทศหรือการตัดสินใจครั้งสำคัญอื่นๆขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลงมือทำได้เลยค่ะเพราะดวงดาวกำลังเรียงตัวกันเพื่อสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ ดังนั้นในเรื่องของการตัดสินใจครั้งสำคัญฟันธงเข้าว่าความกล้าหาญของคุณในวันนี้จะสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้พลังแห่งดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีมังกรคุ้มครองและโอบอุ้มผู้ที่เกิดในราศีนี้ทุกท่านให้มีความมั่นคงและหนักแน่นในทุกก้าวย่างของชีวิตแม้เส้นทางของท่านจะเต็มไปด้วยความรับผิดชอบภาระหน้าที่และการต่อสู้ที่เหน็ดเหนื่อยแต่ขอให้ทุกย่างก้าวที่ท่านเดินไปนั้นเต็มไปด้วยผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่และความสำเร็จที่คู่ควรกับความภาคเพียรของท่าน ราศีมังกรเป็นราศีแห่งความอดทนวิริยะและความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ดังนั้นไม่ว่าท่านจะต้องเผชิญกับความท้าทายใดในช่วงเดือนนี้หรือในปีนี้ขอให้จงมั่นใจว่าทุกความเหน็ดเหนื่อยของท่านจะไม่สูญเปล่าฟ้าดินจะเปิดทางให้ท่านได้เก็บเกี่ยวผลสำเร็จตามเวลาที่สมควรขอเพียงท่านตั้งมั่นในความดีซื่อสัตย์สุจริตและไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์หรือความท้อถอย ขอให้ด้านการงานของชาวราศีมังกรเจริญรุ่งเรืองงานใดที่ตั้งใจทำขอให้สำเร็จงานใดที่ติดขัดขอให้พบผู้ใหญ่เมตตาเข้ามาช่วยเหลือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผลตอบแทนที่คาดหวังจะมีโอกาสมาถึงขอเพียงท่านไม่ย่อท้อ ส่วนด้านการเงินขอให้กระแสทรัพย์หมุนเวียนไม่ขาดมีรายได้เพิ่มพูนมีโชคลาภจากการงานหรือผู้ใหญ่หยิบยื่นและใช้จ่ายอย่างมีปัญญา